ก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกท่านด้วยนะผม วันนี้ก็มาอยู่กันในเซิร์ฟ GTA San Boston City กันอีกเช่นเคยนะครับผม เซิร์ฟนี้ก็เป็นเซิร์ฟเปิดใหม่นะครับผม เซิร์ฟ Boston City นะครับผม ระบบดีนะครับผม ระบบดี เงินไม่เฟ้อนะครับผม น่าเล่นมากนะครับผม แล้วก็สังคมก็ดีด้วยนะครับ ก็ลองมาเล่นกันดูนะครับผม ก็ในส่วนตรงนี้จะเป็นตู้ ATM นะครับผม เราก็กดทับ ATM ไปเลยนะครับ แล้วก็สมัครใหม่นะผม เราจะได้เงิน 2,000 บาท แล้วก็น้ำ 5 นะครับผม แล้วก็ พิซซ่าอีก 5 นะครับ ก็ขึ้นรถมาก็กด N เพื่อสตาร์ทรถนะครับผม โอเค ฝั่งขวามือก็จะเป็นกาลาดนะครับผม ใกล้ๆกับที่จุดเกิดเลยนะฮะ ก็ประมาณนี้นะผม ก็ถ้าเราจะเรียกรถนะผมก็มาตรงนี้เลยนะครับผม เราก็กด H เพื่อเรียกรถนะครับผม โอเค เลือกรถที่เราต้องการแล้วเรียกมาได้เลยนะครับ แล้วก็เรากด Y นะครับผม กด Y เพื่อเก็บรถนะครับ โอเค ประมาณนี้นะผม ฝั่งขวานะครับ ฝั่งขวาของกาลาดก็จะเป็นปั๊มน้ำมันนะผม ลิตรละ10 บาทนะ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม งั้นเดี๋ยวผมพาไปดูบ้านไฮโลดีกว่านะครับ ลืมบอกไปนะครับผม ลืมบอกไปนะครับผม ถ้าเกิดว่าเราไปไม่ถูกนะครับ เราก็กดไปที่กระเป๋า กด Y นะครับผม แล้วก็กดไปที่ GPS แล้วก็เลือกที่สถานที่ทั่วไปได้เลยนะครับผม หรือว่าเราจะกดทับ GPS ก็ได้นะผม GPS ก็จะขึ้นมาแบบนี้เหมือนกันนะครับผม เหมือนกันเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะผม มีตลาด อะไรแบบเนี้ย เรื่องทุบของทั่วไป ตลาดก็จุดคราฟอาวุธ แล้วก็บ้านไฮโลนะผมที่เขาจะชอบไปกันนะครับ โอเค เรามุ่งหน้าไปที่บ้านไฮโลเลยดีกว่านะครับผม ก็โอเคนะผม ตรงนี้ก็มากันในส่วนของบ้านไฮโลนะผม นี่ก็เป็นทางเข้าของมันนะครับ โอเค มาถึงแล้วนะผม เราก็ลงไปเล่นได้เลยนะครับผม ก็ระวังด้วยนะผม เผื่อตำรวจมานะผม โดนเสียค่าปรับนะครับ ถ้าตำรวจมานะ โอเค แต่นี้ออกต่ำว่ะ เราลงต่ำตามมาดูดิ เอ๊ะ ลองลงไปก่อน เพราะว่ายังไม่รู้ไอ้นี่เลย ยังไม่รู้สเต็ปของมันเลย แต่ผมว่าน่าจะสูงนะ เอาจริงๆสูง 80% อะ สูง 80% ต่ำ 20% นะ แต่ไม่รู้ แต่ผมว่าน่าจะออกต่ำนะ โอเค ก็ระหว่างรอนะผมมาดูในส่วนของตัวบ้านไฮโลนะครับ ข้างนอกก็จะเป็นระเบียงนะผมไว้ดูเล่นนะฮะส่วนฝั่งนี้นะผมหลังบ้านก็จะเป็นตู้ ATM นะเผื่อเล่นเสียนะครับ โอเคก็มารอ ATM กันเลยดีกว่านะ เอ้ยไม่ใช่ ATM ดิไฮโล มาเมื่อกี้ผมลง4กับต่ำเอ้ย4มาเหี้ย6โอ้โหออกสูง โอ้โห ก็เท่าทุนนะผมลงไปอย่างละ 1,500 นะผม โอเค ไม่ได้ไม่เสียนะผมสักเท่าทุน โอเคเดี๋ยวผมพาไป ดูระบบทำงานนะครับผม โอเคเดี๋ยวไปตัดไม้กันดีกว่านะผมก็ทับ GPS เหมือนเดิมนะครับ โอเค เอ้ยเดี๋ยวผมพาไปที่ จุดคราฟของคราฟอาวุธดีกว่า โอเค เดี๋ยวส่วนของระบบทำงานเนี่ยผมค่อยพาไปอีกทีหนึ่งนะ โอเค ก็โอเคนะผมมากันในส่วนของจุดคราฟของคราฟอาวุธต่างๆนะครับ นี่ประตูก็จะเปิดแบบอลังการหน่อยนะฮะ โอเค เราก็ทำการขับรถชนเข้าไปเลยนะ เพื่อแบบรวดเร็วนะผมสะดวกสบายนะผมก็ขับรถชนไปเลย นะครับผม ก็ปิดเครื่องก่อนนะผมกด N เพื่อปิดเครื่องยนต์นะครับ โอเคก็จะประมาณนี้นะผมมากันที่คราฟของทั่วไปนะครับคราฟของทั่วไปก็จะเป็น กาชาปองนะครับผมกาชาปอง med kit กล่องชุบกล่องซ่อมนะครับผมกล่องชุบกล่องซ่อมนะครับผมกับ med kit เนี่ยก็จะเป็นของหมอกับช่างนะครับผม ก็กาชาปองนะครับผมเศษกาชาปองได้มาจากเล่นครบ1ชั่วโมงนะผมจะได้1ใบนะครับ ได้ชั่วโมงละ1ใบนะครับผม ก็สะสมครบ10ชั่วโมงนะก็จะได้ อะไรนะก็จะได้เป็นกาชาปอง1ลูกนะผมเอามาแลกได้นะผมตรงนี้ก็จะเป็น ที่คราฟอาวุธนะผมสนับมืออะไรพวกนี้ก็มีเยอะนะซามูไรก็มีนะครับผม ตรงนี้ก็จะใช้เงินเยอะหน่อยนะผมซามูไร โอเคถ้าเกิดว่าตีติดนี่น่าจะแพงอยู่นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นอาหารนะผมมีแค่4อย่างนะผมพิซซ่าน้ำซูชิน้ำส้ม นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่ซ่อมอาวุธนะครับที่ซ่อมอาวุธ โอเค เดี๋ยวเราไปกันที่ ต่อไปเลยนะผมเป็นงานตัดไม้นะผมโอเค เดี๋ยวผมขอตัวไปที่งานตัดไม้ก่อนนะครับ โอเคนะผมใกล้ถึงที่ตัดไม้แล้วนะครับ โอเคก็ขับตรงขึ้นไปเลยนะฮะ โอเคนะผมถึงที่ตัดไม้เป็นที่เรียบร้อยนะผมก็ที่เราจะตัดนะเราไม่ต้องพาเลื่อยพาอะไรมาเลยนะผม โอเค มาตัดกันที่ต้นนี้นะผมต้นนี้น่าจะง่ายสุดนะครับผมต้นนี้ง่ายสุดกด N นะครับผมโอเคมีบอกอยู่นะครับ กด N ก็รอมันครบ100นะครับผมก็วิ่งไปแปรรูปไม้นะครับผม โอเควิ่งแปรรูปไม้นะ ก็ทำแบบนี้ซ้ำไปซ้ำมานะครับทำซ้ำไปซ้ำมาเลย นะครับ ก็ หลายๆคนที่เป็นผู้เล่นในเซิร์ฟผมถามว่าทำไมต้อง ถ่ายตอนกลางคืนด้วยทำไมไม่ถ่ายตอนเช้าตอนเช้าคนมันเล่นเยอะกว่า ทำไมต้องชอบมาถ่ายตอนดึกนะครับ คือผมจะพูดแบบนี้ว่า ถ้าตอนเช้าอ่ะผมจะต้องดูแลเซิร์ฟนะผมเพราะว่าผมเป็นแอดมินอยู่แล้ว ก็จะไม่ว่างมาถ่ายนะผม ก็เลยเลือกมาถ่ายตอนกลางคืนนะผมคนน้อยดีนะครับ โอเค ก็มาเล่นกันได้นะผมเซิร์ฟเปิดใหม่นะผมระบบดีนะน่าเล่นนะครับผม ผู้เล่นก็15คนบวกๆนะผมต่อวันนะครับโอเค มาเล่นกันได้นะผมของมีราคานะผมเงินมีค่านะผมเงินไม่เฟ้อนะครับสังคมในเกมดีนะผมผู้ใหญ่เยอะนะแอดมินนะครับแอดมินก็ดีนะครับ โอเคเป็นกลางนะแอดมินเป็นกลางนะ โอเคเซิร์ฟนี้ น่าเล่นนะผมรับ หน่วยงานทุกคนนะครับผมรับหน่วยงานทุกคนนะครับ หน่วยงานแพทย์ก็รับนะครับผมตำรวจก็รับช่างก็รับนะครับ ก็ใครสนใจมาก็มาได้นะผม โอเคมากันในส่วนของตลาดนะครับตลาดก็จะมี NPC ยืนรับซื้อของอยู่ นะครับผมเราก็ไปตามที่ไอ้นี่เลยนะผมเรามีท่อนซุงนะครับผม เราไปตัดไม้เราได้ท่อนซุงมาเราก็ขายให้ลุงธนากะนะครับผมรับซื้อท่อนซุงอยู่โอเค ก็จะประมาณนี้ โอเคนะผมพอเราขายเสร็จนะครับ ก็ ขอพาทัวร์ตลาดหน่อยนะผมนี่ก็จะมี NPC ยืนรอรับซื้อของอยู่นะครับ ก็มันอยู่กับที่ War Zone เลยนะครับ โอเคประมาณนี้นะผม ก็ไปกันที่อื่นต่อนะครับโอเค ก็มากันในส่วนของที่ process นะครับที่ process ของต่างๆนะผมสำหรับ มีเพชรมีอะไรแบบนี้อยากได้เพชรอยากได้อะไรก็มา process ได้ตรงนี้ process หอยนะครับผม ส้มนะครับแอปเปิลเอามา process ได้นะผมเจรไนเหล็ก เจรไนทองแดงเจรไน ทองคำเจรไนเพชรนะครับผม ไข่ไก่แพ็คนะครับผมแล้วก็ข้าวสวย ป๊อปคอร์นก็ประมาณนี้นะผม ก็ไปกันที่อื่นแบบรวดเร็วนะผม มาดูกันในส่วนของระบบที่อัปเดตกันมาใหม่นะครับผม กด H นะครับผม กด H มาเพื่อที่จะดูนะผมก็ประมาณนี้นะผมแฟชั่นสายฟรีนะครับแฟชั่นสายฟรี ก็จะเป็นนกแก้วเกาะไหลนะครับผมนี่เท่ๆเลย นกแก้วเกาะไหลนะผม500 บาทนะครับ เงินในเกมนะเงินในเกม500นะครับผม อันนี้เอาไว้เท่ๆสวยๆนะครับ ก็จะมีระบบบุหรี่ไฟฟ้านะครับผม บุหรี่ไฟฟ้ากดใช้ นี่ก็จะเท่ๆประมาณนี้นะผมไว้ถ่ายรูปได้นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับผม เท่อยู่นะผมว่าเท่อยู่นะนี่มีการล้วงกระเป๋าด้วยครับผม หน้าอย่างเข้มอ่ะ กด H อีกทีหนึ่งนะผมมาที่ท่าทางนะผมก็จะประมาณนี้นะผม ทั่วไป ท่าทางทั่วไปก็จะประมาณนี้ ก็ไปที่ท่าทางกันอีกเหมือนเดิมนะครับท่าทางเต้นนะครับมาที่เต้น เรามาดู ในเดี๋ยวลองสักท่าดิ โอเคถ้ามันไม่ติดมันไม่ติดกดอีกรอบนึงนะ ต้องกดอย่างน้อย2รอบนะผมนี่เต้นสวยๆได้เท่นะครับ โอเค ได้อยู่ได้อยู่ ก็กด H อีกรอบหนึ่งนะครับ ท่าทาง ทั่วไป2ก็จะมีประมาณนี้ นะครับ ไหนลองตบมือ มันจะออโต้วนๆกันอยู่แบบนี้นะผมตบมือแบบวนๆไปนะครับ ไหนลองดูเมาดิ เมาแน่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 เดินเซเดินเซเอ๊ะเดินเซเดินเซ เป็นไงอะแน่แน่แน่ระบบดีไหมดีนะผมว่าดีนะระบบเนี่ย เอาไว้เล่นขำๆได้ถ่าย MV อะไรได้นะครับผม โอเค เอาใหม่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  กด H ท่าทาง ทั่วไป2เดี๋ยวลองดู อะไรดี ดื่มนี่ ท่าดื่มท่าดื่ม โอเค ก็จะประมาณนี้นะผมสำหรับท่าทางที่2ท่าทาง2มาดูท่าทาง3นะครับ ท่าทาง3ถ้าจำไม่ผิดท่าที่30น่าจะ work อยู่นะ มาดูท่าที่4ก่อน ท่าที่4ต้องกดอีกรอบหนึ่งนี่ ประมาณนี้นะครับผมมันก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับมันก็เล่นไปเรื่อยๆเลย กดท่าทางที่3นี่เบ่งกล้ามไงเบ่งกล้ามไง อีกรอบอีกรอบอีกรอบ ท่าทางที่7นี่ทุบหน้าอกนิดนึง กูว่าคนจริงคนจริง ก็เสียงผมจะแตกๆหน่อยนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ก็ 5 โมงเช้าแล้วนะ <laughs> ง่วงมาก โอเค ทักษะพิเศษก็จะเป็นหมัดนะผมแต่หมัดนี่ยังไม่ได้นะครับผมยังใช้ไม่ได้ต้องโดเนทอย่างเดียวนะครับ โดเนทไปก็ไว้ถือเท่ๆเฉยๆนะครับผมมันไม่ส่งผลอะไรกับหมัดของเรานะครับ โอเคมาดูท่าที่ 30 นี่เป็นไงอ่ะ ท่าขัดจรวดท่าขัดจรวด ขัดจรวดขัดจรวด ก็จะประมาณนี้นะครับผม โอเค ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะผมบ๊ายบาย